สวัสดีครับ ผมดรโจ๊กนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องปริมาณของเงินในคริปโตนะครับ เพราะจากหลายๆ คุณลักษณะที่ดีของคริปโต การควบคุมปริมาณของเงินในคริปโตเป็นหนึ่งใน sales pitch ที่สำคัญสำหรับการชวนเชื่อว่า เพราะอะไรคริปโตจะไม่สูญเสียราคาได้เหมือนกับเงินตราทั่วไป ที่รัฐบาลของบางประเทศสามารถพิมพ์ออกมาได้อย่างไม่จำกัด ที่โชว์อยู่นะครับเป็นราคาล่าสุดและมูลค่ารวมของ 4 เหรียญที่มีมูลค่ารวมหรือ Market Cap สูงสุด และก็จะมีเหรียญ Dogecoin นะครับที่เพิ่งแทรกตัวเข้ามาในอันดับท็อปด้วย ตามนี้นะครับ การได้มาซึ่ง Market Cap หรือมูลค่ารวมตามราคาตลาด เราจะต้องมีราคาต่อเหรียญและจำนวนเหรียญทั้งหมดก่อน ซึ่ง Market Cap ก็คือราคาต่อเหรียญคูณด้วยจำนวนของเหรียญ ราคาเราไม่สามารถควบคุมได้เพราะเป็นจุดตัดระหว่าง Supply กับ Demand คนที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาตรงนี้ก็จะรู้ดี แต่สำหรับจำนวนของเหรียญขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบระบบว่าเขากำหนดให้แต่ละเหรียญมีวิวัฒนาการต่อไปอย่างไร เปรียบเทียบกันครับ หากเรามาดูเงินตราธรรมดา หรือที่ชาวคริปโตจะเรียกว่าเงิน fiat เขาก็จะใช้ M0 ซึ่งเป็นวิธีการวัด Money Supply หรือปริมาณของเงิน โดยการดูจากจำนวนของธนบัตรและเหรียญที่มีอยู่ทั้งหมด นักเศรษฐศาสตร์ยังมีอีกหลากหลายวิธีในการวัดปริมาณของเงินนะครับ แต่ M0 น่าจะเป็นวิธีที่สามารถเข้าใจได้ง่ายที่สุด และนี่ก็คือ M0 ของเงิน US ดอลลาร์นะครับ จากอดีตถึงปัจจุบัน เราจะเห็นว่าจำนวนของธนบัตรและเหรียญที่มีอยู่ทั้งหมดของ US ดอลลาร์ในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งนั้น โตขึ้นมาหลายเท่า มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ส่วนหนึ่งนักคริปโตมักอ้างว่าเกิดจากการที่รัฐบาลพิมพ์เงินออกมาเอง และนักคริปโตก็อ้างอย่างนี้ด้วยครับว่าปริมาณของเงินที่มันเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้ ย่อมทำให้มูลค่าของเงินของแต่ละดอลลาร์มันลดลง แล้วก็เป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เขาก็เรียกกันว่า inflation หรือภาวะเงินเฟ้อ และนี่ก็คือสาเหตุที่ว่าเกือบทุกคริปโตถึงได้มีการควบคุมปริมาณของเงิน เช่นผู้ที่ออกแบบระบบบิตคอยน์ที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะก็ได้กำหนดไว้เลยว่าบิตคอยน์จะไม่มีเกินกว่า 21 ล้านเหรียญ และเหรียญอื่นๆ ก็มีการควบคุมการผลิตเงินเพิ่มทั้งหมดนะครับ ซึ่งต่อไปหากมีการใช้คริปโตมากขึ้น ก็จะมีการแย่งชิงเหรียญคริปโตกันมากขึ้น และจากจำนวนของเหรียญที่มีอยู่อย่างจำกัดและไม่เพิ่มขึ้น ราคาต่อเหรียญก็น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่ชาวคริปโตเขาเชื่อกัน และเรื่องขำๆนะครับ ที่ยังเป็นข้อถกเถียงกันสำหรับคนที่เชื่อว่า Dogecoin จะต้อง fail อย่างแน่นอน ซึ่งก็มีไม่น้อยเลย ก็คือว่า Dogecoin ไม่มีการจำกัดจำนวนของเหรียญแล้วจะมีการผลิตเพิ่มขึ้น ปีละ 5,000 เหรียญต่อปี ก็ลองคิดดูเอาเองนะครับว่าจะเชื่อใคร